รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ได้แถลงรู้สึกปิติ ที่ได้ให้ความสำคัญกับลูกๆของโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา ประเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อพระบรมราชินี ณ หอประชุม และก็ได้ มามอบหมวกกันน็อคให้กับ
ผู้บริหารศูนย์การค้า อยุธยาซิตี้พาร์ค ผู้บริหารห้างสรรพสินค้าโลตัส และพี่น้องสิ่งสื่อ มีความสามัคคี ร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะ
บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอเรียนเชิญค่ะ หนึ่งประธานในพิธี ได้เปิดกรวย ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะเด็กๆนั่งลงลูก และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธาน
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หมดต้อง มือลง นันชัยชื่นใจธรรม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งประธานในพิธี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยา โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะผู้อำนวยการ และ หกพันสี่ร้อย ใบ และในครั้งนี้ได้จัดหาหมวกนิรภัยมามอบให้กับเด็กๆโรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยาอีกจำนวน สี่ร้อย ปาร์ค พร้อมทั้งรวบรวมเงินที่ได้นำมาจัดซื้อหมวกนิรภัยให้กับเด็กๆที่ขาดแคลน โดยได้จัดทำโครงการนี้มาแล้วเป็นเวลากว่าแปด เกิดจากการไม่สวมหมวกนิรภัยในการขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ
ขอกราบขอบคุณ พลตำรวจตรีธนัญชัย ชื่นใจธรรมรองผู้มีเกียรตินะคะจำนวน สิบหก ท่านบริเวณด้านหน้าค่ะ
รอบแรกเป็นน้องอนุบาล อนุบาลสอง นะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะได้ถ่ายภาพสวยๆนะคะ
หลังนะหลังนะหลังนะ โอเคโอเคเอาไว้งั้นแหละ
นั่นแหละ อยู่กับที่ก่อนอย่าเพิ่งเดินมานะคะเพราะเดี๋ยวจะชนกับเพื่อนเด็กๆที่อยู่นะ
ไปไปไป
คุณครูขอให้ท่านรอง
ไปเลยลูก
ลูกค้า คุณครูออกจากท่านให้ท่านรองเข้าสลับกัน
อืม แจกเลยกว่า
หันหน้ากลับไปสวัสดีครับบอล
โอเค
ค่ะเด็กๆคะถ่ายภาพ นะคะคุณยิวส่งน้องเข้า ค่ะ เดินแถวมา ไปอ้อมด้านหลังให้ด้วยค่ะ
ชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
หืม
ชอบค่ะ
เอาไปทำอะไรลูกเอาหมวกไปทำอะไร
เอาไปใจอ่ะ
เอาไปใส่ กลัวไหมถ้าไม่มีหมวกกลัวไหม
กลัว
กลัวรถล้ม
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวภาพนี้
โอเครถลงแล้วค่ะ
เดินอ้อมถ่ายอ้อมเรือสีฟ้า
อืม ชอบไหมลูก
เดี๋ยวพี่คนหนึ่งรอสัก
ชอบค่ะ
เอาไปทำอะไรอะลูก
ครู่
เอาไว้ใส่มาโรงเรีย
ต่อไปค่ะเปลี่ยน
น
อืมป้องกันอะไรได้ลูก
รอบที่รออยู่ขอหนึ่งมาลูก
ป้องกันตอนมีอุบัติเหตุ
อืมแล้วถ้าเราไม่มีหมวกนี่กลัวไหม
ขอหนึ่งมาเลยค่ะ
กลัว
ทำไมถึงกลัวลูกไม่มีหมวกอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะชน
อืม ขอบคุณพี่ๆก็ยังไงบ้างลูก
ขอบคุณที่ให้หมวกกันน็อกกับหนูค่ะ
อืมขอบคุณมากเนอะ
ค่ะ
แล้วเรามาใส่โรงเรียนทุกวันไหม ให้ใครใส่ให้
ให้คุณพ่อใส่ให้
อืมมารถอะไรลูกจักรยานยนต์
มารถจักรยานยนต์ค่ะ
อ่าอยากให้เพื่อนปลอดภัยไหม
ค่ะ
อืม ลูก เออ อ่าลูกอ่า
จะแจกไปให้ตามหลายชั้นตามห้องเรียนแต่ละห้องเรียนนะคะครูก็คือจะจดไว้สำหรับ ของที่ป
เออ
หกแล้วนะคะที่เรียนเลย
เอออ่ะใส่กันอ่ะใส่ติดติดที่คางเนี่ยติดที่คางลูก
แถวสุดท้ายแล้ว เอาใส่หมวกไว้นะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกัน นะครับ ในระบบจากผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
ได้รับส่งแล้วค่ะไปนั่งที่เดิมก่อนนะคะ
อ้าว หมวกหล่น
นั่งที่เดิมก่อนลง
ลายน่ารักนะสีฟ้าสีชมพู สีส้มสีเหลือง น้องนี้ ขอดู ลูกสาวใครนั่งไม่ตรงคะขยับเลยค่ะลูก อ่ะขยับมาที่ด้านนี้
ใครนั่งไม่ตรงแถวนี่เดี๋ยวพวกขอ
ตรงนี้ คนสวย
มองป้ายไว้อ่า
แล้วครูบอกว่าหนึ่งสองสามเราเก็บพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ สามเอ ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เอ ดีมาก นะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคน
ฝั่งนี้ดังกว่าฝั่งนี้เอาใหม่ให้ดังแบบกระหือหูหนวกหูอื้อกันเลยนะ ถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกในการนั่งรถมอเตอร์ไซค์หัวเราจะ โอ้โหเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวพี่ตำรวจจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงนะครับว่าพี่ตำรวจไปร้องเพลงแบบไหนนะครับประมาณไหน ดังๆได้ตา กอดใจลอยไปบนนภา ครับสุดเศร้าใจ จะไปดู ใจน้องไม่มีใคร
เด็กๆช่วยกันร้องได้นะ
แค่น้องนั้นใจก็ไกลใจที่จมแค่พัสุธาดูหรือไทยดูแก่ฟ้าบนดวงดาราดวงดาวดวงไหนขอให้ชายทุกคนได้ผ่านขอให้ใจน้องไม่มีใครขอให้ลมพัดพาหัวใจที่ไปถึง ไปบนนภา ที่จบไปหัวใจที่จะไปถึง ได้สบาย ให้ตัวเองดังๆเลยครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนวันนี้น้องๆโรงเรียนอนุบาลนครศรีอยุธยาน่ารักมากๆนะครับวันนี้ก็ น่าจะเสร็จสิ้น
ตรงนี้โครงการนี้เป็นอย่างไรบ้างฮะ
โครงการนี้ก็คือโครงการเล่นดนตรีจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้องนะครับ
ครับ
เอ่อ สำหรับวันนี้ก็เป็นการ เอ่อ สวมหมวกกันน็อกให้น้องจำนวน สี่ร้อย ใบโรงเรียนพระนครอนุบาลพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อเป็นการเอ่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
ครับแล้วเด็กให้ทั้งหมดประมาณกี่คนแล้วฮะท่านมาเริ่มต้นแต่เมื่อไหร่
เอาลูกมา ทำทั้งหมดแปดปีแล้วครับก็ แจกไปแล้ว หกพันสี่ร้อย ใบนะครับวันนี้ก็แจกอีก สี่ร้อย ใบรวมเป็น หกพันแปดร้อย ใบแล้วครับ
ครับอันนี้แจกที่ไหนอะล่าสุดเนี่ยท่าน
ล่าสุดก็วันนี้แจกที่โรงเรียนอนุบาลพระนครศรีอยุธยาครับครับ ทีนี้
ที่ทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะฮะ
ก็เราอยากจะให้เด็กๆในสังคมเด็กๆลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความปลอดภัยในการ ขับในการนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไม่ว่าจะมาโรงเรียนหรือ หรือกลับจากโรงเรียนหรือจะไปตลาดอะไรเงี้ยครับ ครับก็อยากจะให้เด็กๆเกิดความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ยเด็กๆเด็กๆซึ่งร่างกายบอบบางเนี่ย อาจจะพิการหรือเสียชีวิตได้นะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เศร้าสลดแบบนั้นนะครับซึ่งเราป้องกันเหตุที่เกิดขึ้นโดยการให้เด็กๆสวมหมวกกันน็อกดีกว่านะครับก็เลยอยากจะหาหมวกกันน็อกให้เด็กๆใส่เพื่อความปลอดภัยครับ
ฝากผู้ปกครองไงบ้างฮะ
อะไรนะครับ
อยากฝากผู้ปกครอง
อยากฝากผู้ปกครองว่านะครับ เมื่อได้รับหมวกกันน็อกไปแล้วเนี่ย ก็พยายามให้ลูกหลานนะครับ ใส่หมวกกันน็อก เวลาที่ต้องนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนนะครับไม่ว่าจะมาโรงเรียนกลับจากโรงเรียนหรือจะไปตลาดอะไรนะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้หมวกกันในวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้ เห็นความสำคัญของการใส่หมวกกันน็อกของเด็กๆทั่วประเทศเลยนะครับ ก็อยากจะให้หาหมวกกันน็อกให้ลูกหลานใส่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับ เราก็ เอ่อต้องมาเสียใจในภายหลังครับผม